ขณะนี้ อธิบายสิ <laughs> ว่าทำอะไร
งมเงิน
<laughs>
เงินตรง
งมหาไหลนะคะ ไหลบัวนะคะ ปกติไหลบัว ถ้าเขาออกใบแบบนี้ หรือว่าถ้ามีดอกนะคะ เขาจะไม่มีไหล คือไหลเขาจะไม่มีให้ขยายพันธุ์ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่างไหนที่รู้สึกว่าใบไม่เขียวไม่สวยไม่งามไม่โผล่ขึ้นมาเลยไม่มีดอกเลยนะคะ พิจารณาซอมนะคะ เฮ็ดจังไดไอ้ รื้อเลย
รื้อเลย
อ่ะ รื้อเลย รื้อขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่
โอ่งใหญ่ๆ ส่วนมากเขาก็จะอ้อม
ส่วนมากเขาจะอ้อมโอ่ง หรือว่าถ้าเป็นกระถางก็จะอ้อมกระถาง ไหลพวกนี้ค่ะ นี่อ่ะคือที่ว่าจะเอาไปปลูก
ที่เขาเอาไปเชื่อมกันนั่นละ
ใช่ค่ะ อันเดียวกัน <laughs> แต่ของเราเป็นสายพันธุ์บัวนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมไม่ได้ค่ะ น้ำมันสังเกตเบิ่งแล้ว เพราะว่ามันขมนิดนึงแล้วเนาะ อันนี้ก็จะรื้อไป ชื่อนางพันกลีบนะคะ พันกลีบสีแดง
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
จะรื้อส่งไปให้ลูกค้า
เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนั้นซื้อมาใหม่ๆ นางนี้ประมาณ 2,000 เนาะ
2,000 3,500
ใช่ เดี๋ยวนี้ไหลเดียวนะคะ ที่มันซื้อมา ไหลเดียวนะคะ ที่ซื้อมาปลูกครั้งแรก ใช่ค่ะ
นี่ตามนี้แหละ
ไม่ได้โม้นะคะ เรื่องจริงเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากได้มา แต่ว่าเราก็ขายแบ่งปันกันไป
แบ่งปันกันแล้ว
ตอนนี้ราคาไม่เท่านั้นแล้ว ราคาเท่านี้ก็อยู่ประมาณ 200 นะคะ ประมาณนั้น
200
รวมส่งนะคะ แต่ว่านางเป็นนางเอกนะคะ เป็นนางเอกแล้วแต่สายพันธุ์เลยนะคะ แล้วแต่ หรือบางทีก็เวียนน้ำมันต์ก็แถมแถมไปแต่พืช
มาแต่ซื้อ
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 ประมาณนั้น
เปิดออกมา อ้าว ตั้งแต่ อ้าว สั่งสองได้สาม สั่งสี่ได้ห้า
ประมาณ
สั่งห้าได้เจ็ดจังซี่
ประมาณนั้นค่ะ <laughs> อ้าว ได้กี่ไหลแล้วคะ
หนึ่ง สอง
พอไหมอ่ะ
อันนี้มันติดแล้ว อันนี้จงไว้
ติดแล้วใช่ไหม
อันนี้จะให้เขาไหลต่อ
โอเค พันกีบสีแดงนะคะ สวยมาก เป็นพันกีบสวยอีหลีนะคะ เป็นนางเอก มันจะใกล้แล้วนะคะ อันนี้พอเรารื้อมาใหม่ปุ๊บ เราก็เอาไปลอยน้ำไว้ก่อนประมาณสัก 1 สัปดาห์ แล้วเราก็ลงปลูกใหม่ กดลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะ อ่างนี้ก็จะทำการ
ใส่ดินใหม่
ใส่ดินใหม่นะคะ
แล้วก็ลอยไว้นิดนึง
ใช่ค่ะ ใส่ดินใหม่ อันนี้เล่นขี้ตมเลยนะคะ ต้องแบบนี้เลยนะคะ พ่อใหญ่เล็กเราฤดูร้อนแกเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ปีไหนปีนั้น ลูกพี่มาดูพ่อเธอ
ลูกพี่ไปเล่นมาแล้ว
พี่เอ้ย พี่มานี่ มานี่ มาดูพ่อทำอะไรเนี่ย
ลงมา
ลงไหม
ลงมา
ลงอ่างบัวไหม
ลงกับพ่อป่ะ
พี่ พี่ครับ
ลงมาไหน ลงมา ลงมา
มอง มองเขา มาฮอดแล้วอยู่ในน้ำ <laughs> พี่มานี่ พี่มานี่ เอ้ย พี่ไปแล้ว พี่ไปอัดหลาดแล้วไอ้
นี่ที่เอาดินเลนลง
ก็จะเอาดินเลนเพิ่มนะคะ เพราะว่าดินเลนมันจะคล้ายๆกับแบบว่าถ้าเราปลูกบัวนานเกินไปนะคะ จะอธิบายให้ฟัง แร่ธาตุที่อยู่ในดินเลน ที่จะทำให้บัวสวยงามนั้นก็หมดไป เพราะฉะนั้นเราต้องเติมนะคะ ไม่ว่าอ่างเล็กหรืออ่างใหญ่นะคะ เราต้องเติม โอ้ย มื้อนี้เอาความรู้เรื่องการปลูกบัวมาให้นะคะ ดินเลนเป็นแบบไหนนะคะ
มันเห็นเนาะ เล่นขี้ตมกันดิ
ดินเลนก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือดินที่เราไปขุดก้นบ่อที่นานๆ 4 ปี 5 ปีนะคะ นี่ดินเลนเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ จกขึ้นมาดูก่อนแป๊บนึง
ตั้งคุณก่อน
ค่ะ ที่บ่อที่ขุดไว้นานๆ 4 ปี 5 ปีค่ะ เราไปจกเอาเลยนะคะ อยู่ใต้ๆ เนี่ยค่ะ ก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะ
อาหารจะเยอะ นั่นถ้าเป็นดินเก่าเป็นซี่ครับเนี่ย อาหารเบิด
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นดินเก่าก็จะอาหารพวกแร่ธาตุโปรตีนก็หมด
เราก็ต้องเติม
เพราะฉะนั้นประมาณสัก 6 เดือนนะคะ ระยะ 6 เดือน 9 เดือนหรือ 1 ปี เราควรจะเติมนะคะ หรือไม่งั้นก็โละใหม่เลย เอาดินเก่าออกเลย แต่ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เพราะฉะนั้นเราแค่เติมไปให้ธาตุอาหารอยู่กับเขา แล้วก็คนร่วมกับดินเก่าได้เลยนะคะ รับรองว่าสวยอีกแน่นอนเด้อนะคะ วิธีการปลูกบัวให้สวย ส่วนอ่างนี้นะคะ เติมไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เห็นไหมคะ การที่เติมดินเลนเข้าไปเพิ่ม บัวก็จะเริ่มแตกใบขึ้นมาแล้ว งาม งามอีหลีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ คนที่ปลูกบัวอยู่ขุดหนองขึ้นมาใหม่ ถ้าเห็นหนองไม่สวย แล้วก็ลงปลูกใหม่ เติมดินเลน เติมปุ๋ยสักหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเนาะ แค่นี้ดูแลบัวก็สวยงามแล้วค่ะ มื้อนี้เอาความรู้มาฝากเด้มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวกะสิลาไปก่อน ให้พ่อใหญ่เล็กลาวเติมดินนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ทุกอ่างที่เรามีเนาะ มื้อนี้ลาไปแล้ว ลาไปพร้อมน้องบัวสาธุอ่างนี้นะคะ สวยมาก แม้กระทั่งใบอย่างเดียวก็ยังสวยนะคะ <laughs> ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ